คุยสบายสบาย
อ่าจอย วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลย แต่เราคงจะตอบคำถามนี้ไม่ดีเท่ากับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ดรค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าไอ้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะ
ครับ คำตอบง่ายๆครับเรา
ค่ะ
รับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้า
โอ
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
้
ม
วิธีการก็คือทำให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเราในงานวิจัยของเราจะทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เรานำเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุล ใส่เข้าไปในครีมแล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขไขมันส่วนเกิน
อ
นะครับ
อ๋อค่ะ
ืม
ประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะครับ
นี่
เอ่อเมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
เซลล์ก็จะกระชับ นะครับเพราะฉะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทำให้เราผอมเพรียวได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานให้กับร่างกายเราเลยได้ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลงต่อไปเรื่อยๆเราก็รับประทานอาหารน้อยลงและน้ำหนักของเราก็จะลงด้วย
อ๋อนี่
ตามน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่
คะ
ทีนี้
แล้ว
พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
สถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลาสี่สัปดาห์นะครับทาวันละสองครั้งและนี่คือผลเฉลี่ยที่ก็ออกมาในในจำนวนอาสาสมัครสี่สิบคน
ค่ะ
ค่ะ
ลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะ สองนิ้วสามนิ้ว เกือบเกือบสี่นิ้วนะครับ
โอ
ค่ะ
ในเวลาสี่สัป้ดาห์
ย
ค่ะ
ทีนี้ ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ ในระยะ คือใช้ห้าครั้งนวดวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลดไปแปดนิ้วนะฮะ
ค่ะ
ในเวลาสิบสองวันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วได้ข่าวว่ามีการนำหลักการนี้มาประกวดกันด้วยเหรอคะ
ครับ ครับประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
นะหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรามาหนึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเตียงเขาแข่งขันกันนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วก็แจกรางวัลนะฮะ
อืมนี่ไงมีรูปค่ะ
อืม
ภายในสี่สิบนาทีครับลดลดไปแปดเซนนะครับ
อื
ก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู้
มสี่สิบนาที
ค่ะ
ค่ะ
จัดจำหน่ายของเราทั่วโลก
ค่ะ
ตอนนี้มาแค่แปดประเทศ
ค่ะ
จริงๆเรามีอยู่ยี่สิบสี่ประเทศแล้ว
ค่ะ
ก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ ได้
ภายในหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ชนะเลิศไปนะ
ชั่วโมงครับ
ค่ะ
คะอ่า
ที่หนึ่งประเทศไทยแน่นอน
อันนี้
ที่ญี่ปุ่นอันดับสามนะครับ
<laughs> นวดเก่งนวดเก่ง ค่ะ
ประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการนวดนะฮะ
อ๋อค่ะ
เราออกไปออกตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิสภายในหนึ่งชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่ลดไปเป็นเซน
ค่ะ อื
อืม
นะครับ
มค่ะ
ค่ะ
ที่เยอรมันครับ
ตอนนี้ก็ไปมาทั่วเลยนะคะ
นะที่เยอรมันนะฮะภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อิตาลีที่งานเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นี
นี่ผมอยากจะเรียน่ว่าในการทดสอบที่ Dermscan นี่นะครับ
ค่ะ
ที่ Dermscan ก็พบว่า จากการตรวจเลือดก่อนและหลังนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสี่สัปดาห์ต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัด
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติของไทยเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะใช้ลดไขมันส่วนเกินได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
อ
ที่สุดครับ
แล้วผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ืม
ครับผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ที่ใช้ใช้จริงๆนะครับ
ที่ใช้จริงๆใช่ไหม อืม
อ๋อ
จะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยจะชัดเจนมากนะ
โอ้
ค่ะ
จะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับ
นี่ชัดเจนจริงๆนะดู <laughs> ดูสิคะ
ค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทำมาจากอะไรอะคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้
จากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็จาก ส้มแขกซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอา
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะสารที่สามารถราคาสกัด เผาผลาญไขมันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้างความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของบริเวณผิวหนังที่เราทา
อืม
ค่ะ
ซึ่งดูรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะคะเหมือนเป็น
เพราะนั้น ครับ
ใช่แล้ว
สมุนไพรไทย
มีใบบัวบกแป๊ะกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไทย
ค่ะ
แหมแต่ว่า
ของไทยล้วนๆ
วันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยนฤมลพงศ์สุภาพค่ะ
ครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างดูนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมจริงๆนะ
ก็นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณจายก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมา
ค่ะ ตัวใหญ่ขึ้น
เจ็ดสิบห้ากิโลจากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบห้า
นี่เหรอ เยอะ
ค่ะ
แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่ห้าโลเอง
เยอะ ที่เหลือละคะ
วิเหลืออีกยี่สิบเนาะ
ที่เหลือก็อยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะหน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จากยี่สิบห้านี่ก็เป็นสามสิบเลย
อืม
อุ้ยแล้วก้อยทำยังไงอะคะปกติก้อยก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออย่าง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
คลอดน้องตอนนี้คือผอมมาก
แต่ว่าตอนนี้ค่ะก็
ใช่ถ้าเทียบรูปนะคะนี่เห็นไหมขอขออนุญาตนะคะเทียบกับตัวจริงดีค่ะนี่
นี่รูปนี่เลยนะคะ อืม ตอนนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่แหละค่ะมาเจอกับอาจารย์นะคะ ก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลย ก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบเออมี
ค่ะ
ค่ะ
การประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแบบว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบสามนิ้ว
อื
โอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่า
ม
ค่ะ
โอ้ได้ผลจริงๆอะค่ะ ก็เลยใช้เรื่อยมาเลย
ค่ะ อืม
โอ้แล้วนานไหมคะกว่าจะเห็นผลสำหรับตัวเอง
อืม ก็ ก็ประมาณเนี่ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะ จริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่า
อืม ก็ต้องอาศัยการนวดด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก้อยใช้เนี่ยรู้สึกเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเนอะหนะแล้วคือแบบเราทาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทำภารกิจอย่างอื่นได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้น
ค่ะ อื
และ
ม
เออเอวเราเนี่ยนะคะจาก สามสิบเนี่ยก็เหลือ ยี่สิบห้า เลยใช้มา
คือวิธีการใช้ก็
อ๋อ
เรื่อย
ง่ายๆไหมเหมือนทาครีมปกติใช่
ก็ทาทาไป
ๆใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วย
ไหมคะ
แล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขา
ค่ะ
อืม
บอกเออเนี่ยจะไปงานก็เอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็ก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูอะนะคะ
มันไม่อันตรายอะเนาะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าสองสามวันนะคะ ก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยนะคะแบบว่าครึ่งขวดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าไปงกอะไรอย่างเงี้ยใช้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยเกือบสามนิ้ว
ค่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้น อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะแนะนำคุณผู้ชมบ้างดีกว่าค่ะว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องโทรไปที่ไหนคะ
อืม ได้ค่ะ อ่าตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะปกติเนี่ยที่นี่จะลด
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะวันนี้ลดสุดๆเลย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จากพันกว่าๆเหลือพันนิดๆเท่านั้นเองค่ะโทรมาได้ที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด หก สอง สองพัน ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะเราเชิญทั้งสองท่านมากๆเลยนะค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
อ่าย้ำเบอร์กันอีกที
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด หก สอง สองพัน นะคะตอนนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ
ค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า